สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์พระวิญญาณบริสุทธิ์ วันนี้เป็นตอนที่ 6 ซึ่งมีชื่อว่าทำไมคุณควรพูดภาษาแปลกๆในตอนนี้ผมอยากจะพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับการพูดภาษาแปลกๆทำไมคุณควรพูดภาษาแปลกๆและสิ่งนั้นจะช่วยคุณได้อย่างไร ผมรู้ว่านี่เป็นอีกประเด็นที่ถกเถียงกันเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์คริสเตียนจำนวนมากหลีกเลี่ยงหัวข้อนี้พวกเขากลัวว่าจะถูกเรียกว่าพวกคลั่งไคล้ และคนนอกรีต พวกเขากลัวที่จะพูดภาษาแปลกๆเพราะกลัวว่าจะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมาร เพราะพวกเขาได้ยินมาว่าการพูดภาษาแปลกๆเป็นของมาร คนที่พูดภาษาแปลกๆก็ไม่ชอบพูดเช่นกันเพราะ กลัวว่าจะทำให้ผู้คนที่ไม่พูดภาษาแปลกๆขุ่นเคือง แม้ว่าพวกเขาจะมั่นใจว่าการพูดภาษาแปลกๆได้อันเป็นผลจากการที่พวกเขารับบัพติศมาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมเจอคริสเตียนหลายคนที่สามารถพูดภาษาแปลกๆได้แต่ไม่ได้พูดมาเวลานาน เมื่อผมถามพวกเขาว่าทำไมสองคำตอบที่พบบ่อยที่สุดที่ผมได้รับคือ 1. ฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดเมื่อพูดภาษาแปลกๆ 2. ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันต้องพูดภาษาแปลกๆหวังว่าเมื่อสิ้นสุดเซสชันนี้ คุณจะตระหนักถึงสิ่งที่คุณขาดหายไป และกลับมาฝึกพูดภาษาแปลกๆอีกครั้ง สำหรับผู้ที่ไม่แน่ใจ แหล่งที่มาของภาษาแปลกๆและผู้ที่กลัวตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมารหากพวกเขาลองพูดภาษาแปลกๆผมจะนำคำสอนบางส่วนจากพระคัมภีร์มาช่วยให้คุณเข้าใจประเด็นนี้ ผมถือว่าตอนนี้คุณได้ปักหลักในใจแล้วว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้เชื่อเป็นอย่างมาก พระองค์ทรงมีความสำคัญในปัจจุบันนี้ บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์มีไว้สำหรับวันนี้และของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มีสำหรับวันนี้เช่นกัน หากคุณยังมีข้อสงสัยโปรดดูตอนที่ 3 และตอนที่ 4 ในซีรีส์นี้อีกครั้ง บทเรียนนี้ใช้ได้กับผู้ที่เข้าใจความต้องการของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หากคุณปฏิเสธบทบาทของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของคุณหรือคุณจำกัดบทบาทบางอย่างของพระองค์ในชีวิตของคุณ บทเรียนนี้ไม่เหมาะสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณหิวกระหายที่จะรู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นและมีประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้นในชีวิตของคุณแล้วยังไงก็ตามจงดูคำสอนนี้มันจะช่วยคุณได้มาก ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการพูดภาษาแปลกๆผมต้องการชี้แจงข้อคัดค้านที่ยกขึ้นโดย Cessationist เกี่ยวกับของประทานนี้ ข้อพระคัมภีร์ยอดนิยมอีกข้อหนึ่งที่พวกเขาชอบ ยกมาโต้แย้ง กรณีของตนเพื่อพิสูจน์ว่า ของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ได้มีไว้สำหรับวันนี้คือ 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 29 และ 30 ผมจะอ่านให้ฟัง ทุกคนเป็นอัครทูตหรือทุกคนเป็นผู้เผยพระวจนะหรือทุกคนเป็นครูหรือ ทุกคนเป็นผู้ทำการอัศจรรย์ทั้งหลายหรือ ทุกคนมีของประทานในการรักษาโรคไหม ทุกคนพูดภาษาแปลกๆไหม ตีความทั้งหมดหรือเปล่า พวกเขากล่าวว่าประเด็นที่ชัดเจนที่เปาโลกำลังพูดถึงคือไม่ใช่ทุกคนที่พูดภาษาแปลกๆดังนั้นพวกเขาจึงโต้แย้งว่าถึงแม้บางคนจะพูดภาษาแปลกๆก็ไม่ใช่สำหรับทุกคนที่จะพูดภาษาแปลกๆสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจคือมีความแตกต่างระหว่างของประทานในการพูดภาษาแปลกๆในที่สาธารณะหรือในโบสถ์ กับการพูดภาษาแปลกๆเพื่อใช้งานส่วนตัวของคุณกับพระเจ้า ในทุกกรณีที่ผู้คนเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพันธสัญญาใหม่ พวกเขาทั้งหมดพูดภาษาแปลกๆบางคนถึงกับพยากรณ์ด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อคุณมาที่1โครินธ์บทที่12ที่เปาโลพูดถึงของประทานแห่งพระวิญญาณ9ประการ ของประทานเหล่านี้ทั้งหมด มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะ และเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม การพูดภาษาแปลกๆเป็นของประทานสาธารณะนี้ ไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคน และเมื่อนำไปใช้แล้ว ก็จะต้องมีการตีความควบคู่ไปด้วย การพูดภาษาแปลกๆเป็นการส่วนตัวไม่จำเป็นต้องมีการตีความ เนื่องจากเป็นไว้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของคุณ ในการช่วยคุณอธิษฐานและสรรเสริญพระเจ้า การพูดภาษาแปลกๆในที่สาธารณะ จึงถูกจำกัดโดยเปาโลโดยมีเงื่อนไขว่ามีเพียง2หรือ3คนเท่านั้นที่ใช้ของประทานนี้ในแต่ละครั้ง และต้องมีการตีความควบคู่ไปด้วย การพูดภาษาแปลกๆที่นี่ และการตีความแทบจะเหมือนกับของประทานแห่งการพยากรณ์ ดังนั้นโปรดอย่าสับสนทั้งสอง พวกมันมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันมาก เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วเปาโลสนับสนุนให้ทุกคนพูดภาษาแปลกๆเป็นการส่วนตัวในการสื่อสารกับพระเจ้า1โครินธ์บทที่14ข้อ18อาจารย์เปาโลได้บอกไว้อย่างนี้ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าพูดภาษาต่างๆมากกว่าพวกท่านทุกคน นะอันนี้เป็นการอวดตัวของอาจารย์เปาโลว่าท่านเองเนี่ย ฝึกพูดภาษาแปลกๆมากกว่าทุกคนในคริสตจักรโครินธ์ ข้อ39ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเผยพระวจนะ และอย่าห้ามพูดภาษาแปลกๆ ตอนนี้เรามาพูดถึงประโยชน์ของการพูดภาษาแปลกๆกันดีกว่า เราจะนำข้อพระคัมภีร์บางส่วนจากคำสอนของอาจารย์เปาโลเกี่ยวกับเรื่องนี้ 1 โครินธ์บทที่ 14 ข้อ 1 ถึง 5 ในที่นี้อาจารย์เปาโลกำลังเปรียบเทียบการพูดภาษาแปลกๆและการเผยพระวจนะ เรามาอ่านข้อความนี้กันดีกว่า 1 โครินธ์บทที่ 14 ข้อ 1 จงดำเนินในวิถีแห่งความรักและใฝ่หาของประทานฝ่ายจิตวิญญาณอย่างกระตือรือร้น โดยเฉพาะการเผยพระวจนะ ข้อ 2 เพราะผู้ที่พูดภาษาแปลกๆไม่ได้พูดกับมนุษย์ แต่ทูลต่อพระเจ้า อันที่จริงไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เขาพูดเลย เขากล่าวข้อล้ำลึกด้วยจิตวิญญาณของเขา ข้อที่ 3 แต่ทุกคนที่เผยพระวจนะนั้นกล่าวแก่คนทั้งหลาย เพื่อทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้น เพื่อให้กำลังใจและเพื่อปลอบโยน ข้อที่ 4 ผู้ที่พูดภาษาแปลกๆเสริมสร้างตัวเอง ส่วนผู้ที่เผยพระวจนะเสริมสร้างคริสตจักร ข้อที่ 5 ข้าพเจ้าอยากให้ทุกคนพูดภาษาแปลกๆได้ แต่ที่ยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้าอยากให้ท่านเผยพระวจนะได้ ผู้ที่เผยพระวจนะนั้นยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่พูดภาษาแปลกๆ เว้นแต่เขาแปลภาษานั้นๆได้ เพื่อคริสตจักรจะได้รับการเสริมสร้าง เรามาดูถึงแต่ละข้อกันดีกว่า ในข้อที่ 1 เราได้กล่าวไว้แล้วในตอนก่อนหน้านี้ว่าเปาโลสนับสนุนให้เราใช้ความรักเป็นแรงจูงใจในการได้รับและใช้ของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในข้อที่ 2 อาจารย์เปาโลกล่าวว่าการใช้ภาษาแปลกๆ ซึ่งผู้เชื่อทุกคนที่รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถพูดภาษาแปลกๆได้ มีไว้สำหรับการสื่อสารเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้า ไม่มีมนุษย์คนใดเข้าใจในสิ่งที่ผู้พูดภาษาแปลกๆกำลังพูด ในข้อที่ 14 อาจารย์เปาโลบอกว่าแม้แต่ผู้พูดเองก็ไม่เข้าใจเมื่อเขาพูดภาษาแปลกๆ อย่างไรก็ตามผู้พูดภาษาแปลกๆกำลังพูดสิ่งลึกลับโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความลึกลับคืออะไร ความลึกลับคือบางสิ่งที่ยังซ่อนไว้อยู่ พระเจ้าได้ซ่อนบางสิ่งไว้เพื่อให้คุณค้นพบ แต่คุณจะค้นพบสิ่งที่คุณไม่รู้ได้อย่างไร มันเป็นเรื่องลึกลับสำหรับคุณ ผมจะพัฒนาการสอนของผมที่นี่ ดังนั้นอดทนกับผมหน่อยนะครับ ให้เราเปิดดู1โครินธ์บทที่2ข้อ7ถึงข้อ12เรายังคงอยู่ในพระธรรมเล่มเดียวกันของอาจารย์เปาโล แต่เรากลับไปที่ตอนต้นๆของจดหมายเล่มนี้ ให้เราเปิดไปที่1โครินธ์บทที่2ข้อ7แต่พูดถึงพระปัญญาอันล้ำลึกของพระเจ้า พระปัญญาซึ่งปิดบังและซึ่งพระเจ้าทรงกำหนดไว้เพื่อศักดิ์ศรีของเราตั้งแต่ก่อนเริ่มสร้างโลก ข้อ8ไม่มีผู้ครอบครองคนใดของยุคนี้ที่เข้าใจ พระปัญญา เพราะหากเข้าใจย่อมจะไม่ตรึงองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระเกียรติสิริไว้ที่ไม้กางเขน ข้อ 9 ตามที่มีเขียนไว้ว่า ไม่เคยมีใครได้เห็น ไม่เคยมีใครได้ยิน ไม่เคยมีจิตใจใดหยั่งรู้ สิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้บรรดาผู้ที่รักพระองค์ ข้อ 10 แต่พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยสิ่งนั้นแก่เราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสืบทราบทุกสิ่งแม้แต่สิ่งล้ำลึกของพระเจ้า ข้อ 11 ความคิดของมนุษย์ใครไหนเล่า จะรู้เว้นแต่จิตวิญญาณของคนนั้นเอง เช่นเดียวกันไม่มีใครหยั่งรู้พระดำริของพระเจ้าได้นอกจากพระวิญญาณของพระองค์ ข้อ 12 เราไม่ได้รับวิญญาณของโลกแต่รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้า เพื่อเราจะเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าประทานแก่เราอย่างไม่จำกัด อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงความล้ำลึกนี้ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงซ่อนไว้ ไม่ให้คนฉลาดและคนมีอำนาจในโลกนี้ ความลึกลับนั้นมีไว้เพื่อประโยชน์ของเรา ไม่ใช่เพื่อโลก มีไว้เพื่อลูกๆของพระเจ้า เป็นเรื่องลึกลับเพราะไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครเข้าใจ แต่พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่เราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่มีมนุษย์คนใดสามารถเข้าถึงความลึกลับนั้นได้ นอกจากพระวิญญาณของพระเจ้า อาจารย์เปาโลกล่าวว่าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าประทานแก่เราเพื่อเราจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าประทานแก่เราอย่างเสรี คุณกำลังตามผมทันไหมครับ คุณจะเห็นว่าความล้ำลึกที่พูดถึงในที่นี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับเรา ซึ่งไม่มีใครเคยเห็น ไม่มีใครเคยได้ยิน และไม่มีใครเข้าใจ บุคคลเดียวที่เข้าถึงความลึกลับนั้นได้คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบคุณพระเจ้าที่ผู้เชื่อทุกคนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ภายใน คุณยังอยู่กับผมไหมครับ ตอนนี้เรามาดูข้อความอื่นเพื่อปลดล็อกคำสอนนี้เพิ่มเติม มีหลักธรรมวางไว้ในพระคัมภีร์ที่ต้องปฏิบัติตาม หากพวกเราต้องการรับสิ่งใดจากพระเจ้า นั่นคือ ยากอบบทที่ 4 ผมจะอ่านบางส่วนของข้อ 2 และข้อ 3 ท่านไม่มีเพราะไม่ได้ขอ และเมื่อท่านขอท่านไม่ได้รับ เพราะท่านขอผิด และ1โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 7 ใครเล่าทำให้ท่านผิดแผกจากคนอื่น สิ่งที่ท่านมีอยู่นั้นมีอะไรบ้างที่ท่านไม่ได้รับมา แล้วถ้าท่านได้รับสิ่งเหล่านั้นมาจริงแล้ว ทำไมจึงพูดโอ้อวดราวกับว่าท่านไม่ได้รับมา อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงว่าทุกอย่างที่เรามีนั้น เรารับมาจากใคร จากพระเจ้า ข้อความข้างต้นระบุชัดเจนว่าถ้าเราไม่ขอจากพระเจ้า หรือถ้าคนอื่นไม่ขอจากพระเจ้าแทนเรา เราก็จะไม่ได้รับ ลองคิดดูสิครับ หลักการนี้เป็นจริงมากและอธิบายว่าทำไมคริสเตียนจำนวนมากจึงใช้ชีวิตอย่างขาดแคลน เป็นเพราะพวกเขาไม่ขอสิ่งที่พวกเขาต้องการจากพระเจ้า ชีวิตการอธิษฐานของพวกเขาย่ำแย่ ดังนั้นพวกเขาจึงยากจน จำหลักการนี้ไว้ในใจ หากต้องการรับบางสิ่งจากพระเจ้า เราต้องขอและต้องขอสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ว่าตัวเราเองจะขอหรือคนอื่นขอจากพระเจ้าแทนเรา หากไม่มีใครขอจากพระเจ้าเราก็จะไม่มีมัน แม้ว่าพระเจ้าต้องการจะมอบให้เราก็ตาม ตอนนี้ให้เราย้อนกลับไปดูข้อความใน1โครินธ์บทที่ 2 ที่เปาโลพูดถึงความล้ำลึกนี้ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับเรา ซึ่งมีแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่รู้ เราจะได้สิ่งเหล่านั้นมาได้อย่างไรหากสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องลึกลับสำหรับเรา เราจะไม่รู้ว่าพระเจ้าต้องการมอบอะไรให้กับเรา พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครเข้าใจ สิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับเรา มันเป็นเรื่องลึกลับสำหรับเราและคนทั้งโลก เราจะขอสิ่งที่เราไม่รู้ได้อย่างไร เราทำไม่ได้ และเราก็จะไม่สามารถรับมันได้ เว้นแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงขอเพื่อเรา เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่รู้เรื่องนี้ ย้อนกลับไปที่1โครินธ์บทที่ 14 ข้อ 2 เปาโลกล่าวว่าเมื่อเราอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ เราพูดเรื่องลึกลับกับพระเจ้า ชัยโย เราพบคำตอบแล้ว เมื่อเราพูดภาษาแปลกๆ พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังขอให้พระบิดาทรงปลดปล่อยสิ่งที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับเรา แม้ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ดังนั้นการพูดภาษาแปลกๆจึงเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนานี้ ในที่สุดเราก็รู้ว่าจะรับทุกสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เราได้อย่างไร คุณเห็นสิ่งนี้ไหม นี่คือเหตุผลทำไมพวกเราที่รู้ถึงประโยชน์แท้จริงของการพูดภาษาแปลกๆกระตือรือร้นที่จะพูดถึงเรื่องนี้ เรารู้ว่าการพูดภาษาแปลกๆเป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยการจัดเตรียมอันศักดิ์สิทธิ์ ปลดปล่อยการนัดหมายจากสวรรค์ ปลดปล่อยการปกป้องจากสวรรค์ และเป็นการเปิดประตูสู่พรมากมายที่บอกเล่าไม่ได้ เพื่อช่วยให้เราเดินในอนาคตในแผนการที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้สำหรับเรา สำคัญไหมที่เราจะเข้าใจเมื่อเราพูดภาษาแปลกๆ ผมไม่สนใจ ผมแค่สนใจในการปลดล็อกอนาคตของผมเท่านั้น ผมจะเสี่ยงที่จะดูโง่และรู้สึกโง่เพราะผมอยากไล่ตามแผนการที่พระเจ้าทรงมีไว้สำหรับผม แล้วคุณล่ะ คุณต้องการที่จะปลดล็อกแผนการที่พระเจ้ามีไว้สำหรับคุณไหม คุณต้องการที่จะปลดล็อกพระพรทั้งหมดที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้คุณหรือไม่ พวกเราไม่มีใครฉลาดพอที่จะรู้วิธีอธิษฐานเพื่อปลดล็อกทุกสิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้กับเรา โรมบทที่ 8 ข้อ 26 ถึง 27 ได้บอกไว้อย่างนี้ ในทำนองเดียวกันพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยในความอ่อนแอของเราเช่นกัน เพราะเราไม่รู้ว่าเราควรอธิษฐานขอสิ่งใดตามที่ควรจะเป็น แต่พระวิญญาณเองทรงวิงวอนแทนเราด้วยเสียงครวญครางซึ่งพูดไม่ออก บัดนี้พระองค์ผู้ทรงตรวจดูดวงใจทรงทราบพระทัยของพระวิญญาณว่าเป็นอย่างไร เป็นเพราะพระองค์ทรงวิงวอนเพื่อวิสุทธิชนตามความประสงค์ของพระเจ้า เห็นไหมครับ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐาน พระองค์ทรงอธิษฐานตามพระประสงค์ของพระบิดา 100% และเมื่อเรารู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังอธิษฐานผ่านทางเราแทนเรา ตรงเป๊ะตามน้ำพระทัยของพระบิดา เป็นไปไม่ได้ที่พระบิดาจะไม่ส่งคำตอบมา พระคัมภีร์ทั้งหมดนี้เชื่อมโยงเข้าด้วยกัน พวกเขาสนับสนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกัน พวกเขากำลังพูดถึงเรื่องเดียวกัน บัดนี้หากคุณยังกลัวว่าคุณจะได้รับวิญญาณชั่วเมื่อคุณพูดภาษาแปลกๆ ดูลูกาบทที่ 11 ข้อ 11 ถึง 13 พระเยซูตรัสว่า ใครบ้างในพวกท่านที่เป็นบิดา เมื่อบุตรขอปลาจะเอางูให้แทน หรือถ้าขอไข่จะเอาแมงป่องให้ ถ้าแม้ท่านเองซึ่งเป็นคนชั่ว ยังรู้จักให้สิ่งดีๆแก่บุตรของท่าน ยิ่งกว่านั้นสักเพียงใด พระบิดาของท่านในสวรรค์ ย่อมประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่บรรดาผู้ที่ทูลต่อพระองค์ มีใครในพวกท่านสามารถกล่าวหาว่าพระเจ้าพระบิดาชั่ว มีใครคิดแบบนั้นได้ยังไง ถ้าคุณขอพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระบิดามีวันไหมที่พระองค์จะทรงประทานวิญญาณชั่วให้กับคุณ เป็นไปไม่ได้มันผิดปกติ ไม่มีใครควรคิดเช่นนั้นเกี่ยวกับพระเจ้า ใครคิดอย่างอื่นก็ต้องสติแตกไป ประโยชน์สำคัญอีกประการหนึ่งของการพูดภาษาแปลกๆอยู่ในยูดาห์บทที่1ข้อ20 นี่คือประโยชน์ ข้อ20 แต่ที่รักทั้งหลายจงสร้างตนเองขึ้นบนความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของคุณ โดยอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราสร้างความเชื่อขึ้นเมื่อเราพูดภาษาแปลกๆ ความเชื่อเป็นรากฐานในการเดินร่วมกับพระเจ้า เราเริ่มต้นด้วยความเชื่อ เราจบลงด้วยความเชื่อ หากไม่มีความเชื่อก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเรา เมื่อเราพูดภาษาแปลกๆ เรากำลังฝึกฝนกล้ามเนื้อแห่งความเชื่อฝ่ายวิญญาณของเรา เมื่อความเชื่อของเราได้รับการสร้างขึ้น เราก็สามารถเผชิญกับความท้าทายใดๆก็ได้ และเราสามารถทำงานยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้าได้ เอาล่ะ เราจะละทิ้งข้อโต้แย้งที่โง่เขลาเหล่านั้น และติดตามพระเจ้าได้แล้วหรือยัง เราสามารถขอให้พระบิดาเติมเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์และคาดหวังให้พระองค์ทำเช่นนั้นได้แล้วหรือยัง มาทำกันเถอะ และเรามาพูดภาษาแปลกๆ ใช้ของประทานนี้ในการอธิษฐานส่วนตัว นี่คือระหว่างคุณกับพระเจ้า อธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ นมัสการเป็นภาษาแปลกๆ ทำบ่อยที่สุดเท่าที่ทำได้ และนานที่สุดเท่าที่ทำได้ ทำเมื่อคุณอยู่คนเดียวกับพระเจ้า ทำเมื่อคุณขับรถ ทำเมื่อคุณอาบน้ำ ทำเมื่อคุณออกกำลังกาย เพียงแค่ทำมัน พบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ